ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ที่ใต้คลิปนะคะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ค่ะ การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้สติในการตัดสินใจ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี เจาะเลขเด่นสูตรหวยพารวยค่ะ สูตรนี้นะคะเป็นสูตรแต้มรวมสองตัวบนล่างลงให้ใหม่ค่ะ สูตรแต้มรวมนะคะจะใช้หลักแสนบวกกันสองครั้งผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวกสามบวกสามบวกหนึ่งและสูตรเลขเด่นนะคะจะใช้หลักพันบวกสิบหน้าครั้งที่สองผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวกศูนย์บวกห้าบวกสองค่ะ จะนำสองสูตรนี้นะคะมาจับคู่ชุดชนกันค่ะ มาดูสูตรแต้มรวมสูตรที่หนึ่งนะคะ โดยสูตรแต้มรวมแอดมินจะขีดเส้นสีส้มและสูตรเลขเด่นจะขีดเส้นสีเขียวนะ สูตรแต้มนะคะ ใช้หลักแสนบวกกันสองครั้งคือเจ็ดบวกเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ค่ะ นำสี่มาบวก สี่บวกสามได้เจ็ด เจ็ดบวกสามได้สิบ ใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งค่ะ แต้มเจ็ด แต้มศูนย์ แต้มหนึ่ง เลขเด่นนะคะ เส้นสีเขียวใช้สามบวกเจ็ด สามบวกเจ็ดได้สิบค่ะ นำศูนย์มาบวก ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกห้าได้ห้า ห้าบวกสองได้เจ็ดค่ะ นำเลขเด่นมาจับแต้มนะคะ เด่นศูนย์จับแต้มเจ็ดนะคะ ก็จะได้ ศูนย์ เจ็ด เพราะศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ดนะคะ ศูนย์ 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 หนึ่ง ต่อไปเด่นห้านะคะ ห้า สอง ห้า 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 หก ไปเลขเด่นเจ็ดค่ะ คือ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด สี่ค่ะ ผลการออกรางวัลนะคะ งวดนี้ สามตัวบนออก เจ็ด สอง ห้า สอง ตัวล่างออก เจ็ด ศูนย์ ค่ะ แต้มบนนะคะ เข้าที่ สอง ห้า ห้า สอง นะคะ เพราะ สองบวกห้า ได้ เจ็ด เข้าที่แต้ม เจ็ด นะคะ งวดนี้ แล้วข้างล่าง เจ็ด ศูนย์ ค่ะ ก็เข้าที่ แต้ม เจ็ด เหมือนกันนะคะ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ค่ะ เลขเด่นงวดนี้นะคะได้เด่นศูนย์ เด่นห้า และเด่นเจ็ด เลขเด่นเข้าสามหลักเลยนะ เลขแต้มเข้าแต้มเจ็ด เจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ดแต้มห้า สองบวกห้าได้เจ็ดค่ะ งวดต่อไปนะคะใช้ห้าบวกห้า ห้าบวกห้าได้สิบค่ะนำศูนย์มาบวกศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกสามได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ดแต้มสามแต้มหกแต้มเจ็ดเลขเด่นนะคะหกบวกห้า หกบวกห้าได้สิบเอ็ดนำหนึ่งมาบวกหนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่ง หนึ่งบวกห้าได้หก หกบวกสองได้แปดค่ะเด่นหนึ่งเด่นหกเด่นแปด นำเลขเด่นมาจับแต้มนะคะเด่นหนึ่งจับแต้มสามได้หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งหก เด่นหกค่ะได้ หกเจ็ด หกศูนย์ หกหนึ่ง เด่นแปดค่ะได้ แปดห้า แปดแปด แปดเก้า ผลการออกรางวัลนะคะงวดนี้สามตัวบนออกสองหกหนึ่งค่ะ สองตัวล่างออกหกเก้า แต้มรวมนะคะ หกบวกหนึ่ง หกบวกหนึ่งเข้าแต้มเจ็ดค่ะสองตัวล่างออกหกหนึ่งนะคะก็เข้าที่ชุดหกหนึ่งหนึ่งหกเนี่ยค่ะ เลขเด่นนะคะเลขหนึ่งและเลขหก เลขเด่นเข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะส่วนแต้มรวมเข้าที่แต้มบนค่ะ ต่อไปค่ะ เก้าบวกเก้าได้สิบแปดนำแปดมาบวกแปดบวกสามได้สิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสามได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า แต้มหนึ่งแต้มสี่แต้มห้าเลขเด่นค่ะศูนย์บวกศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์นำศูนย์มาบวกศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกห้าได้ห้า ห้าบวกสองได้เจ็ดค่ะ จับแต้มนะคะ ได้ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ห้าหก ห้าเก้า ห้า ศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ด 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 แปด ผลการออกรางวัลค่ะ สองตัวบนออกห้าศูนย์ สองตัวล่างออกสองสามงวดนี้นะคะเข้าห้าบวกศูนย์ได้ห้าเข้าแต้มห้าค่ะ เลขเด่น เข้าที่ศูนย์ห้าห้าศูนย์นะคะ เลขชุดนะคะ ศูนย์ห้าห้าศูนย์ เด่นที่เลขศูนย์และเลขห้านะคะเป็นเด่นบนค่ะ ทั้งเลขศูนย์และเลขห้า ต่อไปนะคะ ศูนย์บวกศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์นำศูนย์มาบวกศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกสามได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ดค่ะ เลขแต้มสามแต้มหกแต้มเจ็ด เลขเด่นนะคะใช้หกบวกหก หกบวกหกได้สิบสองนำสองมาบวกสองบวกศูนย์ได้สอง สองบวกห้าได้เจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้าค่ะ สองเจ็ดเก้านะคะเลขเด่นจับแต้มค่ะ สองหนึ่งเข้าแต้มสาม สองสี่เข้าแต้มหก สองห้าเข้าแต้มเจ็ด ต่อไป เจ็ดหกเข้าแต้มสาม เจ็ดเก้าเข้าแต้มหก เจ็ดศูนย์เข้าแต้มเจ็ด ต่อไป เก้าสี่เข้าแต้มสาม เก้าเจ็ด เข้าแต้มหก เก้าหกเข้าแต้มเจ็ดค่ะ ผลการออกรางวัลนะคะสามตัวบนสี่เจ็ดห้าสองตัวล่างออกเจ็ดเก้าค่ะ งวดนี้นะคะ เข้าที่ แต้มล่างนะคะเจ็ดบวกเก้าได้แต้มหกค่ะ เข้าที่คู่ชุดเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะคะ เลขเด่นค่ะที่เข้านะคะเลขเจ็ด และเลขเก้านะคะเลขเจ็ดเลขเด่นเข้าทั้งบนและล่าง และเลขเก้าเข้าล่างค่ะ ทีนี้ลองมาดูนะคะสูตรนี้ในงวดวันที่ สิบหกกันยาหกสี่ค่ะ สูตรเส้นสีส้มนะคะสูตรแต้มใช้หนึ่งบวกหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สองนำสองมาบวกสองบวกสามได้ห้า ห้าบวกสามได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้าค่ะ แต้มห้าแต้มแปดแต้มเก้านะคะต่อไปเลขเด่นใช้สี่บวกศูนย์ สี่บวกศูนย์ได้สี่ค่ะ นำสี่มาบวกเลขคงที่นะคะศูนย์ ห้า สอง สี่บวกศูนย์ได้สี่ สี่บวกห้าได้เก้า เก้าบวกสองได้สิบเอ็ดใส่หนึ่งนะคะ นำเลขเด่นมาจับแต้มนะคะได้ เด่นสี่นะคะจับแต้มห้าได้สี่หนึ่ง สี่สี่ สี่ห้า ต่อไปนะคะเด่นเก้าค่ะ เก้าสี่ อ๋อขออภัยนะคะ เก้าหกค่ะ เก้าหก เก้าเก้า เก้าศูนย์ เด่นหนึ่งนะคะ หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดค่ะ ทีนี้จะสังเกตได้ว่า แต่ละงวดนะคะ จากสถิติที่ผ่านมาคร่าวๆนะคะ มันจะมีสูตรที่เป็นเลขเอ่องวด เลขชุดที่เป็นเลขกลับนะคะ ในแต่ละชุดจะมีเลขซ้ำกันก็คือเจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ดงวดนี้มันก็จะเข้านะคะเจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ด งวดต่อไปนะคะ หนึ่งหกหกหนึ่งค่ะมันก็จะเข้าที่หนึ่งหกหกหนึ่ง งวดนี้ค่ะ ศูนย์ห้าห้าศูนย์ งวดต่อไปเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด และจะเป็นไปได้หรือไม่คะในงวดวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลขที่ซ้ำกันในชุดนี้นะคะคือหนึ่งสี่และ สี่หนึ่งค่ะ เข้าที่แต้มห้านะคะ เลขเด่นคือเลขหนึ่ง และ เลขสี่ ลองเลือกพิจารณาดูนะคะนี่ก็เป็นแค่เพียงแนวทางที่นำมาฝากเพื่อนๆค่ะ สูตรทุกสูตรมีถูกมีผิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ